วันนี้เรามาเปิดฉากกันที่นี่เลยครับ ขนส่งหมอชิด กรุงเทพมหานคร เพื่อไปยังจุดมุ่งหมายณวัดขนอนหนังใหญ่จังหวัดราชบุรีครับ ลูซิโอ โรเบโต นักเรียนแลกเปลี่ยนสัญชาติบราซิล วัย 19 ปีคนนี้ครับ จากเด็กวัยรุ่นสุดเฮลดินแดนกาแฟ สู่การเรียนรู้วัฒนธรรมที่เก่าแก่ต่างชาติครั้งแรกในชีวิตที่ดินแดนขวานทอง กับศิลปะชั้นสูงหนังใหญ่วัดขนอน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ เมื่อมาถึงวัดขนอนทีมงานก็ไม่รอช้าครับ พาลูซิโอไปพบกับท่านเจ้าอาวาสวัดขนอน ท่านพระครูพิทักษ์ศิลปาคม ซึ่งท่านก็ได้แนะนำประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับหนังใหญ่ให้ฟังนะครับ พร้อมกับเปิดสารคดีเกี่ยวกับหนังใหญ่ภาคภาษาอังกฤษให้ชมเลยครับ เพื่อสร้างความเข้าใจเบื้องต้นกันก่อน อันจะนำไปสู่การเรียนรู้ในส่วนต่างๆต่อไปครับ ซึ่งตามประเพณีของที่วัดขนอนนะครับ ใครก็ตามที่ต้องการจะเรียนรู้หรือซ้อมหนังใหญ่ จะต้องผ่านพิธีการไหว้ครูทุกครั้งครับ และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ลูซิโอก็ต้องทำพิธีไหว้ครูด้วยครับ หลังจากทำการไหว้ครูขอฝากตัวเป็นศิษย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รอช้าเลย ท่านเจ้าอาวาสก็ให้เริ่มกันเลยครับ กับการเรียนรู้การเชิดหนังใหญ่ในแบบวัดขนอนครับ โดยในขั้นแรกนั้น เริ่มจากการนุ่งโจงกระเบน ซึ่งเป็นเครื่องแต่งกายที่ต้องใส่ทุกครั้งในการซ้อมหรือเล่นหนังใหญ่ครับ
แยกกับการนุ่งต้อง
เมื่อแต่งตัวกันเสร็จก็เริ่มกันด้วยท่าพื้นฐานครับ ซึ่งพื้นฐานของการแสดงหนังใหญ่นั้น จากคำบอกเล่าของท่านพระครูพิทักษ์ เจ้าอาวาสท่านก็ได้อธิบายให้ฟังว่า เป็นพื้นฐานเดียวกับการแสดงโขนนั่นเองครับ แต่ว่าหนังใหญ่นั้นเกิดก่อน ซึ่งท่าพื้นฐานก็จะมี 4 ท่าด้วยกัน 1. ถีบเหลี่ยม 2. เต้นเสา 3. ขึ้นเดี่ยว 4. ย่างสามขุมครับ
จากการที่ลูซิโอได้ มาทำการ ฝึกหัดมาทำการเรียนรู้ในเรื่องของงานศิลปะไทยเนี่ยวันนี้เป็นวันแรกอาตมาเอง นะได้เห็นความพยายามของลูซิโอเนี่ย คิดว่า น่าจะเป็นได้เร็ว เพราะว่าจากการให้เขาลองฝึกหัดทั้ง4ท่า นะจากการได้ฝึกหัดตามพี่เลี้ยง เนี่ยนะฮะก็เห็นว่านะแต่ละท่าแต่ละท่าก็เป็นพื้นฐานในเรื่องของการเรียนเนี่ยก็ถือว่าทำได้เร็วนะฮะแล้วก็สามารถได้ ในการไม่ว่าจะเป็นการถีบเหลี่ยม การเต้นเสาการซอยเท้าการย่างสามขุม หรือว่าจะเป็นการขึ้นเดี่ยวเนี่ยทั้ง4ท่าเนี่ยที่ลองทำดูเนี่ย ไปได้เร็วได้ถือว่าเร็วได้ทีเดียวนะฮะ
หลังจากที่ได้เรียนรู้ได้สักพักหนึ่งนะครับ อย่างที่เจ้าอาวาสได้บอกกับเราเอาไว้นะครับว่าลูซิโอนั้นเรียนรู้ได้เร็วมากครับ
ท่านี้ก่อน2 วัน ย่างสามขุมเริ่มย่างสามขุม ให้เขาฝึกต่อ โอเค เดี๋ยวมันจะจบด้วยท่านี้ท่าตั้งเหลี่ยมตรงนี้ พอหันหน้าเข้าหากันแล้วมันจะคนละทางกันนะ ต้องถอย
E o Chief também foi meu professor hoje. É um cara, tipo assim, mais ou menos da minha idade, mas dançava que nem profissional, sabia as técnicas, tudo. Tipo assim, profissional mesmo, mas eu não conseguia comunicar com ele, porque eu não sabia lutar e tal. Mas comunicando assim, através da dança, olhando assim, a gente conseguia aprender, conseguia me ensinar tudo. A gente se divertia, deu pra fazer bastante coisa hoje. Vamos continuar treinando aí, ele é muito legal.
พูดว่าอะไร เอาสู้ไรตัว
I don't know.
เฮ้ยกินคนเดียวเหรอแม่งกินแล้วเหรอ
อร่อย
และที่เราเห็นในตอนนี้เด็กๆจากโรงเรียนวัดขนอนก็ได้มีโอกาสมาร่วมซ้อมกับลูซิโอด้วยครับ ซึ่งเด็กๆกลุ่มนี้นะครับก็คือเด็กๆที่ปกติจะแสดงอยู่บนเวทีของการแสดงหนังใหญ่ในวัดขนอนอยู่แล้วครับ แต่ครั้งนี้พิเศษหน่อยครับ ตรงที่จะมีสมาชิกชาวต่างชาติมาร่วมซ้อมด้วยแหม่ทำให้เด็กๆหลายคนนั้นตื่นเต้นกันใหญ่เลยครับ ดูลีลาสิครับ
ก็รู้สึกดีครับที่ ลูซิโอได้เข้ามา ฝึกหัด การแสดงหนังใหญ่ ในวัดขนอน เร็วมากครับ เป็นเร็วที่สุด ที่เคยฝึกมา
รู้สึกแปลกดีค่ะ ไม่เคยเห็นฝรั่งเต้น ตั้งแต่อยู่ที่นี่มาไม่เคยเห็นฝรั่งเต้น หนัง ก็พี่เขาน่ารักดีค่ะขาวด้วยค่ะ
ก็ตื่นเต้นทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ อยากให้พี่เขาตั้งใจซ้อมค่ะ
พี่เขาเก่งมากครับ พี่เขาสูงมากครับ พี่เขาหล่อมากครับ พี่เขาขาวมากครับ พี่เขาเก่งมากครับ พี่เขาเต้นเก่งมากครับ พี่ลูซิโอเก่งมากครับ
One two three.
อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าวันนี้เป็นวันแรกแท้ๆแต่ลูซิโอกลับทำได้ดีเกินคาดครับการซ้อมก็เลยไม่หนักอย่างที่คิดลูซิโอจึงได้ยืดเส้นยืดสายผ่อนคลายกับเพื่อนๆในกลุ่มใหม่ครับ ตามแบบฉบับของลูกศิษย์วัดที่ดีครับหลังจากสนุกกับการเล่นฟุตบอลกับเด็กๆแถววัดแล้วลูซิโอเด็กวัดหน้าใหม่คนนี้ครับยังมีแรงเหลือมาช่วยกวาดลานวัดต่ออีกนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นภารกิจแรกในวันใหม่ของลูซิโอก็คือการตามพระที่วัดออกบิณฑบาตในตอนเช้าครับ
Ó, vim aqui ajudar eles hoje na parte da manhãzinha. Foi uma experiência boa que eu me sinto bem, fazendo uma coisa, ajudando os outros, em troca me ajudando sobre a cultura tailandesa, que é uma coisa que eu acho importante saber, que eu tô morando aqui nesse país muito bonito e preciso saber para poder respeitar eles e viver em harmonia.
หลังจากถวายภัตตาหารเสร็จแล้วก็ได้เวลาร่วมวงกันในหมู่เด็กวัดทั้งหลายครับซึ่งก็คือเหล่าบรรดานักแสดงหนังใหญ่แห่งวัดขนอนนั่นเอง ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับก็มีเวลาพักผ่อนกันสักครู่ครับพอได้เวลาเริ่มซ้อมครับลูซิโอก็ไม่รอช้าเลยครับคราวนี้นุ่งโจงกระเบนอย่างคล่องแคล่วทีเดียวครับ เร็วจริงๆเลยนะครับ
Oh, yeah, so good. Easy. ฝรั่งเท้าหนักไม่ใช่เล่นครับ เจ็บจริงๆยอด
ลูซิโอนะครับก็ รู้สึกว่า เขาทำได้ดีมากนะครับผมเขาเป็นคนที่ตั้งใจมากนะครับแล้วก็มีการเรียนรู้ที่เร็วนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ผมเองที่เป็นเด็กไทยนี่ก็ ยังต้องนับถือความพยายามของเขานะครับ
สำหรับวันที่2ของลูซิโอนะครับการฝึกซ้อม พัฒนาการเขาดีขึ้นมากครับการแสดงออกลีลาท่าทางผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำได้สำหรับวันแรกที่เขามาครับ แต่ มาถึงวันนี้ผมว่า เขาต้องทำได้แล้วสำหรับการแสดงในวันพรุ่งนี้ ผมเชื่อครับว่าเขาต้อง เนี่ยผลงานเขาต้องออกมาดีครับ
แล้วก็ถึงเช้าวันใหม่อีกครั้งแล้วซึ่งเช้านี้เด็กวัดอย่างลูซิโอก็ยังคงตามพระออกบิณฑบาตเช่นเคยครับ หลังจากเสร็จภารกิจประจำวันกันแล้ว วันนี้ลูซิโอได้มีโอกาสมารู้จักกับช่างจรัญ ถาวรนุกูลพงศ์ช่างฝีมือซึ่งเป็นผู้แกะตัวหนังต่างๆ ที่ใช้ในการแสดงของวัดขนอน เพื่อเรียนรู้ว่ากว่าจะได้หนังสักตัวมาทำการแสดงนั้นเนี่ยมันยากลำบากแค่ไหนครับ
ว่าวิธีการใช้หรือว่าประโยชน์ที่ใช้สอยแตกต่าง เพราะว่าถ้าเป็นหนังไก่เนี่ยเวลาเชิดเนี่ยเราเชิดสองด้านดังนั้นมันทำให้แขนและสั่น นี่ลายไข่ปลาก็คือเป็นวงกลมแล้วเว้นจังหวะช่องไฟอย่างนี้ทีนี้เดี๋ยวเราจะ ให้เพื่อน ลองดูว่าวิธีการตอกลายตัวหนอนกับไข่ปลานี่เป็นยังไงกับหนังนะครับ ลองดูกับเส้นตรงก่อนกับสองลายลายแรกเราจะตอกไข่ปลาก่อน เดี๋ยวลอง ตอกแรงๆ ไม่ขาด คือ จริงๆแล้วมันต้องจับให้นิ้วก้อย ลง ให้นิ้วก้อยตรงนี้ มันจะได้ไม่สั่น เข้าใจไหมฮะ
Poxa, acho que isso tá me ajudando a ir mais longe no meu caminho, minha experiência de vida e meu caminho que é aprender essa cultura, que pra mim é muito interessante. E eu me sinto bem também por estar aqui. E vai ser mais uma coisa que eu tô carregando na minha vida aqui, que eu posso mostrar futuramente, né, mais tarde, pros meus amigos, família. Isso é uma coisa.
ประยุกต์ใช้ให้เว้นจังหวะให้เพื่อนเว้นจังหวะด้วย เว้นจังหวะช่องไฟนิดyes พอ ได้แล้ว นี่ก็ได้ตัว B ตัวนะ พัฒนาการหรือว่าการฝึกการตอกด้วยเวลาอันน้อยนิดเนี่ยที่เขาทำเนี่ยคือผมว่าทักษะเขา มีความตั้งใจแล้วก็ทำได้ระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการตอกว่าผมอธิบายหรือว่า บอกขั้นตอนการทำเนี่ย แค่เล็กน้อยแต่เขาก็ทำไปไม่ว่าจะเป็นการตอกชื่อแก๊งเขาอะไรเขาเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับแล้วก็ ในเรื่องของความสนใจเนี่ยผมให้คะแนนเต็มเลย คือมีความสนใจ ดีกว่า เยาวชนหรือว่า คนไทยเราที่ ไม่ค่อยได้หันมามองในสิ่งที่บรรพบุรุษหรือว่า ครูช่างเขาฝากไว้ให้เรา นะครับคือไอ้ตรงเนี้ยมันน่าเสียดายหรือว่าเป็นมันน่าน้อยใจอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่า เยาวชนไทยเราเองหรือว่า เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเองเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญหรือไม่ได้ให้ความสนใจไอ้สิ่งที่บรรพบุรุษเขาสร้างให้มา ต้องให้คนอื่นเขามา คนอื่นนี่ก็หมายความว่าชาวต่างชาติ เขามาสนใจก่อนหรือว่าเขาหยิบยืมมาไปก่อนหรือเอาไปทำให้มันรู้สึกว่าให้เห็นคุณค่ามันก่อนแล้วค่อยไปทวงคืนเนี่ยมันน่าน้อยใจ
และแล้วก็ถึงเวลาแสดงจริงแล้วครับที่วัดขนอนเนี่ยจะมีการแสดงหนังใหญ่ทุกๆวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกานะครับผู้ชมที่สนใจในศิลปะการแสดงหนังใหญ่รวมทั้งชาวบ้านแถวนั้นก็เริ่มทยอยมาจับจองที่นั่งกันแล้วครับ
Agora é a hora de mostrar, o show vai ser agora, mas eu não sei se eu tô pronto, mas vou dar meu melhor, tive um bom professor, dedicou bastante tempo a mim, mas isso aí, né? Vamos tentar, vamos ver o que vai dar.
แต่ก่อนการแสดงก็ต้องมีการไหว้ครูกันก่อนครับ
First, I feel like nice, like I inside the Thai culture and can show them and yeah. But at the same time, I feel like tired, like my legs, like 2 days, like training, shaky legs, like oh, like
In 2 days.
yeah. And they stay there, like big thing, heavy, yeah. But it's nice. I like it.
Nice, like,
Yeah.
cool.
บรรยากาศหลังเวทีดูเร่งรีบกันทีเดียวเลยครับ นั่นมีผิดคิวเล็กน้อยครับ อย่าบอกใครครับ
ประมาณ 5 โยชน์ไม่หยุดหย่อนพอร้อนอ่อนแสงสุรีสี ก็บรรลุถึงซากโบกขรณี แล้วก็ ดูให้ช้าๆชัดๆ องคตชมพูพาน้องพี่
ครับครับท่านแม่ทัพทำไมท่านแม่ทัพไม่ยกพลโยธาต่อไปล่ะครับท่านแม่ทัพ
ไม่มีสัตว์ตัวใดมานอนพักอยู่ที่นี่เลยนะครับเพราะว่า เมื่อ พ่อเจ้ายักษ์มาดำเนินการฆ่าแล้วนะครับก็เวลารุ่งเช้าพอดี นะครับการนอนต่อไม่ได้นะครับปลุกกันแล้วเนี่ยนะครับ พระอาทิตย์ โผล่ขึ้นบนขอบฟ้าแล้วนะครับหนุมานจึงมีคำสั่งให้บรรดาร้อย
หนุมานนะครับซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ ในการคุมกองกำลังครั้งนี้นะครับก็ได้ออกตรวจตราดูแลความเรียบร้อย ของกองทัพนะครับดูว่ากองทัพของเองนั้นพร้อมไหมนะครับที่จะยกทัพ ในครั้งนี้
ครับเป็น ครับทาง
การแสดงในวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ทหารเรือนะครับที่ได้ เดินทางมาเยี่ยมวัดขนอนเราและก็มาเป็นกำลังใจ
แม้จะดูขลุกขลักบ้างเล็กน้อยแต่ก็สร้างความประทับใจให้กับคนดูได้พอสมควรทีเดียว
ให้กับเราร่วมสืบสานงานศิลปะ การแสดงชั้นสูงแขนงนี้ให้อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไป
รู้สึกภูมิใจอะค่ะที่ฝรั่งเนี่ยเห็นความสำคัญนะคะของศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะคะ ในความรู้สึกเนี่ยฝรั่งยังเห็นความสำคัญของ ศิลปะไทยตรงนี้นะคะจริงๆแล้วลูกหลานไทยเนี่ยก็น่าจะอนุรักษ์ตรงจุดนี้ไว้ด้วยอะค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนคนไทยทุกคนนะคะที่วัฒนธรรมของเรานะคะเป็นที่สนใจของชาวต่างชาตินะคะขนาดเขายังอยากจะรู้วัฒนธรรมไทย อยากจะมาศึกษาวัฒนธรรมไทยเพราะฉะนั้นเด็กไทยทุกคนนะคะก็ควรที่จะ หันมาสนใจและก็ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วย
รู้สึก ภูมิใจครับที่ ได้เจอกับลูซิโอ ตลอด 3 วันมานี่ก็รู้สึก ดีครับที่ ได้ฝึกซ้อมกับลูซิโอรู้สึกสนุกเหมือนได้เจอเพื่อนใหม่ต่างประเทศอยากจะฝากกับลูซิโอไว้ว่า ขอบคุณที่ ให้ความสนใจกับหนังใหญ่วัดขนอนการแสดง ในวันนี้ก็ แสดงได้ดีมาก
E falar sobre o professor Bang, foi meu professor esses dias aí. E mais um professor também foi um grande amigo. E a gente Treinou, ele me ensinou sobre isso, eu agradeço muito. E eu me sinto mais feliz em ter um novo amigo aqui. E quando eu voltar, eu vou sentir muita falta dele. Ele vai ser os últimos dias aqui com ele, mas vou querer despedir e falar que foi muito importante pra mim e que eu vou sentir a falta dele.
และไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกลาครับ ภารกิจของลูซิโอในครั้งนี้ก็ดำเนินมาจนถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ จะเหลือก็เพียงการล่ำลากันระหว่างเพื่อนต่างชาติต่างภาษาที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็คงจะประทับในความทรงจำของทั้งคู่ไปอีกนานแสนนานทีเดียวครับ
E então, esses dias que eu tive aqui, eu aprendi muito, acho que cresci. E uma coisa que chamou a atenção foi a hospitalidade, que eu vim de fora, não só de cidade, como também de outro país. Eles me acolheram aqui, me ensinaram a ter paciência, dedicaram tempo, e eu apreciei muito isso. E também uma coisa que eu gostei foi aprender mais sobre a cultura tailandesa. E é isso. Bem, depois que eu quis mostrar para eles a minha gratidão, eles quiseram de volta mostrar a gratidão deles por estar aqui, interessar pela cultura deles. Então, meu professor, bem, me deu essa camisa que é sobre a dança e sobre a cultura tailandesa. E eu fiquei muito grato por ter recebido esse presente dele. Achei que nada melhor podia acontecer, mas estava enganado. Ele surpreendeu, me agradou de novo. Mais um amigo.